สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอการส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้บ้านเป็นฐานสำหรับเด็กปฐมวัยในชีวิตวิถีใหม่ สาระการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก หน่วยการเรียนรู้เด็กปฐมวัย ปลอดภัยจากโควิด -19 จัดทำโดยนางสาวเกษราพรคุ้มคง ครูชำนาญการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สาระการเรียนรู้หน่วยเด็กปฐมวัย ปลอดภัยจากโควิด -19 ประกอบด้วย 1. โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเกิดขึ้นได้อย่างไร 2. การแพร่ระบาดของโรคเกิดขึ้นได้อย่างไร 3. อาการของโรคมีลักษณะเป็นอย่างไร 4. การดูแลและการป้องกันตนเองที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ว่าจะต้องป้องกันตัวเองอย่างไร เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เกิดจากสัตว์และระบาดสู่คน ต้นกำเนิดของการแพร่ระบาดอยู่ที่มณฑลอู่ฮั่นประเทศจีน และในปัจจุบันเชื้อไวรัสนี้ได้ระบาดและแพร่กระจายเป็นวงกว้างไปทั่วโลก และมีการพัฒนาสายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง การแพร่ระบาดจะเกิดขึ้นได้เมื่อเชื้อเข้าทางปาก ทางจมูก และทางตา อาการของโรคที่เกิดขึ้น ผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาจะมีไข้ ไอแห้ง อ่อนเพลีย เจ็บคอ ท้องเสีย ตาแดง ปวดเมื่อยตามตัว ปวดศีรษะ สูญเสียความสามารถในการดมกลิ่นและรับรส หายใจลำบากแน่นหน้าอก และอาการขั้นรุนแรง อาจจะมีการเสียชีวิตในที่สุด เรามาดูกันว่าการดูแลและการป้องกันตนเองนั้น เด็กๆจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง เด็กๆจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า ทุกครั้งที่ออกจากบ้าน หากบ้านไหนมีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ให้บ้านนั้นสวมใส่หน้ากากในขณะอยู่ที่บ้านด้วย ให้เด็กๆล้างมือด้วยสบู่ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อลดการสะสมของเชื้อไวรัส ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ เด็กๆไม่ควรดื่มแก้วน้ำแก้วเดียวกับผู้อื่น หรือใช้หลอดดูดน้ำอันเดียวกับผู้อื่น ไม่ใช้อุปกรณ์ในการตักอาหารร่วมกับผู้อื่น เช่น ช้อน และส้อม ตลอดจนการรับประทานอาหารในจานเดียวกัน เด็กๆจะต้องมีสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นของส่วนตัว เช่น ผ้าเช็ดตัว แปรงสีฟัน ซึ่งสิ่งของเหล่านี้เราจะไม่ใช้ร่วมกัน หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร ดูแลสุขภาพอนามัย หากเด็กๆออกไปนอกบ้านกับผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ เมื่อเด็กๆกลับมาถึงบ้าน เด็กๆจะต้องรีบอาบน้ำสระผม และให้ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ ดูแลสุขภาพอนามัย ตัดเล็บมือ ตัดเล็บเท้า ให้สั้นอย่างสม่ำเสมอ เด็กๆจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่ดื่มน้ำอัดลม ไม่ทานขนมขบเคี้ยว ไม่กินลูกอม นอกจากนั้น เด็กๆยังจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายมีภูมิต้านทานและเกิดความแข็งแรง
ไม่ประมาท การ์ดอย่าตก งดออกจากบ้าน ขอให้เด็กๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ